เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 19 เมษายน 2567 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนม เขต 1 พร้อมด้วยวัดในเขตปกครอง มีวัดหัวบึงทุ่ง วัดราชกิจศิริเหล็ก ที่พักสงฆ์ป่าสุริโย วัดหัวดอนใหญ่ วัดเทพนิมิตร วัดดงคราม และสวนสมเด็จพุทธาจารย์ พร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคี และศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมเสียสละจตุปัจจัยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นเจ้าภาพน้ำดื่มผ่านพระครูมา วันนี้จะนำน้ำดื่มไปร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ติดตามศาสนกิจในการอนุเคราะห์สงเคราะห์ศรัทธาญาติโยม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อะไรนี่บอกฝากเลย
โอ้ สวัสดีครับ
สบายดี ครับผม เสียง ครับผม
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริมายะทักขินายะทักขินายะอุตรายะเทสุมายะอุมาริมายะทิสายะปัทนะกิริสมิปัปเตนะปัจจเตนะสาธิตาพุทธอุรังคตาตุสิรสานมานิสุวรรณรัชตังรัตนาปเนตังพุทธอุรังพระเจติยังอาหังวันทามิสัพพทา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามองค์ เจ้าราชครูหลวงปู่สมุทรพระอาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอยู่ที่วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอยู่ที่บ้านถ้ำตกบำเพ็ญกุศลอยู่ขณะนี้ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคี และศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเจ้าภาพร่วม ถวายน้ำดื่มหากพระครูมาวันนี้ได้นำน้ำดื่มมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของ จ่าสิบเอกอภิชาติจันทนะอายุ 61 ปีน้ำดื่มพนักหน่วย อายุ 41 ปี อายุ 41 ปีน้ำดื่มช่วยงานศพในวันนี้30 โหลผ้าไตรหนึ่งไตรจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและก็มา นำ บุญกุศลในคราวครั้งนี้ไปถึงดวงวิญญาณจ่าสิบเอกอภิชาติจันทนะให้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด อันตมยังสังเวคาปริปิตนาปะขันจาปนามาเส อิกาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโต อันได้พระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์โอภาสานิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจ ปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สัมโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตัสเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายังตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังกานา ติรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขา เมื่อความเกิดก็เป็นทุกข์ชราติทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะติทุกขา แม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาติทุกขา แม้ความแห้งใจ ความที่ไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและความแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามวิสังนาลาปฏิตังเปทุกขังปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัจจุปาทานัขันธาทุกขา โดยย่อขันธ์ขันธ์ห้าว่าเป็นเราต้องเป็นทุกข์แต่ยติทางนี้อย่างไร รูปุปาทานัขันโต อุปาทานัขันธ์คือรูปเวทนาปาทานัขันโตอุปาทานัขันธ์คือเวทนาสัญโยปาทานัขันโตอุปาทานัขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานัขันโตอุปาทานัขันธ์คือสังขารวิญญาณุปาทานัขันโตอุปาทานัขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาธรมโนโสภะคะวาเอวังพระหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนม์อยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังภะคะตปะนะสาภะคะวะโตสารเกสุวนุสาสเน พาหุลังภวัตติ ข้อแรกในพระ พระผู้มีพระภาคเจ้าทานคือส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แล ภูมิมานังเทวานังสัพพังสุตวาจาตุมหารติกาเทวะสัพพมโนสาเวสุจาตุมหารติกานังเทวานังสัพพังสุตวาตวติงสาเทวะสัพพมโนสาเวสุตวติงสานังเทวานังสัพพังสุตวายามาเทวาสัพพมโนสาเวสุยามานังเทวานังสัพพังสุตวาตุตาเทวาสัพพมโนสาเวสุตุติตานังเทวานังสัพพังสุตวาเนมานรติเทวาสัพพมโนสาเวสุเนมานรตินังเทวานังสัพพังสุตวาปรเมมิตวสวัตติเทวาสัพพมโนสาเวสุปรเมมิตวสวัตตินังเทวานังสัพพังสุตวาพระมคยิกาเทวาสัพพมโนสาเวสุพระมคยิกานังเทวานังสัพพังสุตวาพระมปริสกาเทวา สัพพมโนสาเวสุพระมปริสกานังเทวานังสัพพังสุตวาพระมปริตาเทวาสัพพมโนสาเวสุพระมปริตานังเทวานังสัพพังสุตวามหาพระเทวาสัพพมโนสาเวสุมหาพระมานังเทวานังสัพพังสุตวาปริตาภาเทวา สัพพมโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสัพพังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัพพมโนสาเวสุอัปมานาภานังเทวานังสัพพังสุตวาอาภัสราเทวาสัพพมโนสาเวสุ อาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุปจินากาเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุปจินากานังเทวานังสัทธังสุตวาสัญญีสัตตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงสัญญีสัตตานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหปลาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมโนสาเวสุสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมโนสาเวสุสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอคริตกาเทวาสัทธมโนสาเวสุ เมตังตัสสะภะโนตัสมิมานะสัมภาวเยอปริมาณังโอตังอโตจัตริยันตาสัพพะตังอเวรังอสัพพะตังเอตังตรังสิโน วาสยาโนวายาวตังอรินันตนิเตเยตังสติอภิเทยังรามาเมตังวิหารังสุตมาโหเตเตจาโลปกังวสีลวา อาสเนนะสัมปันโนกาเมสุเวนยเกตังราหิจาตุตาปัสสยังปุณเรติ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายตัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม จงนำข่าวสารไปบอกดวงวิญญาณของจ่าสิบ อภิชาติจันทนาอายุ 41 ปีให้รับรู้รับทราบอาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์เด้อพระครูสง่าเด้อไปทราบข่าวการไปทราบข่าวการล่วงลับดับขัน พระผู้ก็เลยเอาน้ำดื่มมาซอย30โตขาไตรเป็นไตบอกกล่าวดวงวิญญาณรับรู้รับทราบหากไม่สามารถที่จะทราบได้ด้วยญาณวิถีใดๆก็ดีขอให้สิ่งทั้งหลายดังกล่าวแล้วจงนำข่าวสารการตั้งศพก็เป็นกุศลของญาติพี่น้องแต่ละค่ำคืนและพระสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญแต่ละค่ำคืนบุญกุศลที่จ่าสิบเอกอภิชาติจันทนาได้สะสมอบรมมาจนถึงอายุสุดท้าย 41 ปีจงเป็นอนิจจาที่ดวงจิตมา หนุนนำส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเป็นเกิดดีเป็นสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด ธรรมดาเลย นอกใช่ นั่งนั่งนั่ง เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนม พร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีและ วัดต่างๆในเขตตำบลธาตุพนมประกอบไปด้วยวัดหัวบุงทุ่งวัดราชกิจศิลาเหล็ก ที่พักสงฆ์ป่าสุริโยวัดดงครามวัดหัวดอนใหญ่หัวดอนน้อย สวนสมเด็จพุทธาจารย์ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญถวายน้ำดื่มจากพระครูมาวันนี้ได้นำน้ำดื่มมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพ30 โหลและผ้าไตรหนึ่งไตรขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายร่วมอนุโมทนาและก็ส่งดวงวิญญาณของจ่าสิบเอกอภิชาติจันทนะอายุ 17 ปีโดยพร้อมเพรียงกัน ระยะรอง ขอที่เขาจากกัน ตั้งขวดเดียว
เกี่ยวไปเลย
ความแซ่บ นอนรับ รถบ้านกับเบียร์กันช่วงเราก็เท่านั้น